สิสู้ดีปานใด พี่ก็คือน้องผัวเจ้า เศร้าคิดหลายเสดลา เพราะ ไอ้ตามภาษา เป็นบางครั้ง บางเท อีนอกจากเมีย พี่บ่ได้ เอาใจมันดอกต่อเขา ผัวคิดเราเจ้าสู้ กะหูอยู่แต่นั้นโดนเอ สัวเจ็ดที่ดีเจ็ดหัวเน อย่าบนเลย ดอกบี ถึงชั่วก็ผัวของเธอเด้ลาบ่หูที่ว่าให้หักลูกเมียซ้ำใด พี่เจ้าผู้เดียวหัวจักไอดีกว่าไผ รู้สึกถึงใจความในสามีพันเรีย คนสาวว่าผัวเจ้ากินเหล้าเจ้าสู้ เป็นเท่าหัวโง่แถมยังดื่มเหล้าเมายาผู้ใส่กินเหล้าเจ้าชู้ถือเป็นธรรมดาอย่าเครียดอย่าขมเด้ลาก็เป็นอย่างมากกับผัวเจ้าเฮ้ เก่า โบราณเมาหิตของพ่อแม่โบราณเมาหิตของพ่อแม่เป็นสอนแต่มือของประกอนปลาไก่นางบ่อยห่างที่ไฟบางป่าเป็นสามีภรรยาก่อยออมซ้อมเบา หัวเบาบางทีก็มีเหตุผล สมองสับสนคิดไม่ต้องคุมบ่คุมใจ สิปรึกษาเจ้าก็ยันไม่เศร้าเพิ่มความหนักใจเลยหาทางออกบ่ได้กลายเป็นนิสัยเดิมเราเบาไป อาจจะมีที่ทะเลทลายบุกฝึกส้นไปอีฝืนบ่ได้ตามนิสัยผู้ชาย กินเหล้าเจ้าสู้มันจังคู่ซุ่มมีผิดหาย บ่แง่บ่อายย้ำหลอกเข้าปากความยากก็บ่มี เบามาดีบ่มีชนจากเธอเอามาดีบ่มีชนจากเธอลูกกับเมียอยู่บ้านเก๋ๆก็ละสั่งกันส่งเหล่านั้นจากเป็นหักเมียหลายเป็นเป็นทายสุดีสิบ่ลืมดอกเบี้ยเขา เศร้าเศร้าเศร้าจมเศร้าพลอยเศร้านาให้คิดสว่าโลกสั่งเขามาแล้วเพื่อเป็นคู่กันสวัสดีพิธีไอ้ขอยอมรับสู่อันและขอยืนยันบ่ที่บ่วางบ่ห่างบ่ป่าเรื่องอ่างเรื่องยาเศร้าเสด็จลาอย่าเว้าไป สวัสดีปานใดขอให้อภัยผู้เจ้าเถิดนา สองเฮาเข้าใจกับบ่ต้องไปฟังคำคนซาพงเสด็จลาถึงชั่วก็ผัวคอย เท พังเพื่อลายข้าวลายข้างเพื่อเพื่อลายข้าวลายข้างใจใจยังปละน้ำเจ้าถูกเบื่อหักลูกหักเมียบ่มีแนวเทียบเท่าสาคนเบาตาวสลือลูกเมียนั้นชื่อหนึ่งในดวงใจอีกอื่นต่อไปคือกำไรชีวิตแม้แต่จะคิดพี่ก็ลืมไม่ได้หนึ่งในดวงใจคือเมียอาย ถึงสวมปานใด ละผัวน้อง เอ ครับผมนะครับถึงช่วงก็ผัวเจอนะครับ ขออนุญาตพี่น้องนะครับสักครู่ละกันเนาะ
ฉีกทดสอบ อยากให้ได้ว่าหลายใจจักก่อหลอกกระล่ำกับอาจารย์จิกเศร้าอีกจังหนึ่งก่อหลอกกระล่ำค่ะ ลา ยเอ๋ย น้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมาหยอกกั ย และยานแต่หวานปากหมอ นั่นมาโล ให้มน ตา ไหลใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำมาอ้อยใจ เห็นหน้าหวางเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอายเลยอ่านบ่ใจ บ่ใจ ว่าหลายเกี่ยวผ้าลมลง สาวที่บ้านกันนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลมเกี่ยวผ้าคือมาโยกกาย สาวบ้านนอกนา ประสาซื่อๆดอกอายเลยอ่านมาตัวหัวใจ ให้โลกขึ้นน้ำลองลอง คือตัวน้องให้ลงคำว่าเนยันไปตาคือตัวน้องให้ลงคำว่าเนยันไปตาคืออ่านอาเซียนมันเบียให้ลงลองฟังใจจังไม่ได้ว่าไกลเอาเหลือหาน้ำเบื่ออาหารมาไกลโจจะว่าอย่าสุนไกลเด้อพี่โจจะว่าอย่าสุนไกลเด้อพี่อาการแบบนี้จักสิเอินว่าจังได้ อยากเอินอายว่าหลายใจให้บ่ท้ออายเกี่ยวใจพูดได้แน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกลายหล่นสะสายอายแว คงจะโซนอ่อนแอ นั่นแม้เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็ฝันตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจังหานกล้าว่า แอบปล่อยใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวานประหาร ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือลายทั้งเกี่ยวทั้งแม่หากตั หรือว่าหักแท้ได้ได้ให้แม่จีอายอย่าสุขิงและถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันละถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่ได้ อาย
ครับผมนะครับช่วงนี้ขอกลับเรียนเชิญนะครับไปยังทางทีมงานเจ้าภาพนะครับเจ้าสัทธาพร้อมด้วย นะครับเรียนเชิญไปยังนะครับคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านนะครับคุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับมากล่าวเปิดการเปิดงาน นะครับให้ทางลูกหลานทั้งทีมงานนะครับได้ทำการแสดง นะครับในค่ำคืนนี้ขอกลับเรียนเชิญในช่วงนี้ในละกันครับ
ครับ ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับและก็ขอ กราบเรียนท่าน กำนัน จะลั่นกันจนะสาธิตนะครับกำนันตำบลคอเหนือของเฮานะครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพนะครับก็ หลังจาก การแสดงนะครับของศิลปิน ก็ห่างเหินไปนะครับก็พอสมควรนะครับก็ห่างไปในช่วงสถานการณ์โควิด แต่ว่า ด้วยความ เป็นอยู่ของศิลปิน หลายๆแขนงนะครับก็ รู้สึกว่าที่อยู่ยากนะครับอยู่ยากลำบาก ด้วยสถานการณ์ด้วยประกาศต่างๆบ่ว่าที่เป็นประกาศของ จังหวัด บ่ว่าที่เป็นประกาศของ ระดับประเทศนะครับเพิ่นก็ บ่ค่อย เพิ่นห้ามนะครับช่วงแรกๆห้ามเด็ดขาดนะครับ ช่วงหลังก็มีการผ่อนปลนมาเรื่อยๆนะครับผ่อนปลนมานะครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังมีห่วงเวลานะครับให้การแสดง เพิ่นก็บอกว่าให้กำหนดฮอดจักทุ่มจักทุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คงสิทราบดีนะครับเพราะว่าเป็นประกาศของจังหวัดยโสธรนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสนะครับได้มาร่วมงานและก็ได้กล่าวเปิดงานนะครับในครั้งนี้ก็ด้วย หลานสาวนะครับ เข้าพิธีมงคลสมรสนะครับก็รู้สึกว่าพี่น้องบ่ว่าที่มาจากปาติวพี่น้องที่มาจาก ทางอื่นนะครับ ในช่วงมื้อเช้าก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมงานพิธีมงคลสมรสของทั้งสองท่านนะครับก็มากหน้าหลายตานะครับมากหน้าหลายตาก็ดีอกดีใจน้ำเจ้าภาพนะครับบ่ว่าที่เป็นคุณพ่อเก่งคุณแม่กฐินนะครับหรือว่าคุณพ่อกว้างนะครับก็ พี่น้องมาหานะครับพี่น้องเฮาเรียนเชิญเพิ่นมาในงานเพิ่นก็มากันยาก มากหน้าหลายตานะครับก็ดีอกดีใจนำ ในการ แสดงในคืนนี้นะครับก็เป็นเวทีที่มาตรฐานเครื่องเสียงที่ใหญ่นะครับความมวลซืน ของพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่บริมวลบริซืนมาโดนนะครับก็พอเห็นเวทีใหญ่ๆเครื่องเสียงก็มาตรฐานนะครับก็ที่เป็นการมวลซืนนะครับมวลซืนกันก็ขอ แจ้งให้กับลูกหลานนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานนะครับว่า เวที เครื่องเสียงมื้อนี้เพิ่นมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้มวลได้ซื่นกันนะครับบ่แม่นเวทีมวยนะครับก็ให้ลูกให้หลานเฮาได้ให้เกียรติเจ้าภาพนะครับให้เจ้าให้ให้เกียรติเจ้าภาพให้เกียรติสถานที่นะครับว่าเออเมื่อเฮามาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดลักษณะใดนะครับการ มามันก็ต้องมีการดื่มกินนะครับมีการดื่มกินกับเบื้องกันนะครับลูกหลานเฮาเบื้องกันนะครับหากว่าเมาหลายชุนกันนิดชุนกันน้อยเฮากะ อภัยให้กันนะครับอภัยให้กันอย่าให้มีเรื่องมีเล่านะครับหรือตามที่เห็นคลิปอยู่มองอื่นนะครับกับกับบดีนะครับบดีก็อย่าปล่อยคลิปออกไปนะครับจะคลิปอันไหนมันบดีอย่าปล่อยออกไปนะครับหากว่ามีการชุนกันมีการ ชุนกันนะครับก็ให้ ทำความเข้าใจกันนะครับทำความเข้าใจกันสิ่งใดที่มันที่มวลที่ซื่นน้ำกันมันที่ราบรื่นสิ่งใดที่ให้เกียรติกับ เจ้าภาพนะครับหรือว่าให้เกียรติกับครอบครัวของท่านเองโตท่านเองนะครับก็ให้ตระหนักนะครับตระหนักถึง ในส่วนนั้นนะครับ ในโอกาส พิธีมงคลสมรสนะครับของครูบ่าวสาวนะครับผมในนามผู้นำ ท้องที่นะครับก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับจงครองรักครองเรือน มีความสุขความเจริญก้าวหน้า ตลอดกาลนะครับตลอดกาล นะครับ สำหรับ ในช่วงนี้ผมก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดการแสดง เวทีการแสดงหมอลำในครั้งนี้นะครับ ขอเชิญนะครับ
กับผมนะครับกับขอบพระคุณ นะครับทางด้านผู้นำของเฮาละกันเนาะนะครับพี่น้องเบอร์นี้มวลเสียนหัวแซวนำกันนะครับกับทางทีมงาน กับผมนะครับในช่วงนี้นะครับผมพบกับการแสดงนะครับของทางทีมงานนะครับยังเต็มรูปแบบนะครับผมพอสาว